สวัสดีครับบันทึกลับแดนสยามนะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของแดนสยามหรือของแผ่นดินไทยเรานี่แหละนะครับวันนี้คุณทราบหรือไม่ว่าผมจะพาท่านไปพบกับอะไรนะเป็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันนะครับหลายคนหลายท่านนะเห็นจากป้ายโฆษณาหลายคนหลายท่านเห็นจากภาพหรือการเล่าลือกันต่างๆนะครับ กับปู่ฤาษีสมพิษนะครับหลายคนหลายท่านเคยเห็นแล้วว่าการที่นั่งกระทะนะฮะมีไฟร้อนๆแล้วก็โหมใส่เข้าไปจนน้ำมันเดือดแล้วท่านลงไปนั่งนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียวเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูภาพจริงๆ
คนที่เกิดวันอาทิตย์เตรียมเงินไว้หกบาทจันทร์สิบห้าอังคารแปด เอาละครับเอาก็ไม่พี่น้องนะครับเอาใบบริจาคลงศพมาอยู่ไหนใบบริจาค จากลงศพมารับได้เลยนะครับคนละหนึ่งใบ เพราะว่าเราจะต้องเอาใส่ในเอาเก็บไว้กับตัวเราคนละใบนะครับพร้อมกับแผ่นทองเพราะว่าเราจะทำพิธีแรกเขาเรียกว่าพิธีลอยเคราะห์ลอยโศกเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จพิธีเอาไปใส่ในโลงให้พระท่านสวดให้สี่เวลาพรุ่งนี้กลางคืนหนึ่งทุ่มพระจะทำการสวดพระอภิธรรมแล้วก็เผาไปในโลงนะครับพร้อมกับส่งวิญญาณให้แก่เด็กและครับเจ้ากรรมนายเวรญาติเราด้วยทุกคนเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาเราด้วยอ้าวใครยังไม่ได้ มารับเอานะครับมาคนละหนึ่งบาทเอาลุกเลยนะครับทุกคนเลยนะครับเขียนเสร็จแล้วเก็บไว้กับตัวเราเขียนเสร็จแล้วเก็บไว้กับตัวเรานะครับเพราะว่าจะต้องเอาไว้ให้พระ
เอาผ้าขาวพาดไว้บนหน้าอก เอาบัวเงินบัวทองมาพนมมือ
วันไปเอามาตั้งให้เรียบร้อย จะร้อนจะหนาวร้อนอันตราย
ขึ้นไปข้างบนศาลาของที่เหลือถือขึ้นไปข้างบนศาลา
เลยนะครับไปเลยนะครับด้านล่างนะเออด้านซ้ายมือเอ้าใครจะก็เสียงกับพระปู่ฤาษีมาเลยให้เวลาแค่สิบนาทีนะครับระหว่างที่กำลังรอท่านที่กำลังไหว้พระประจำวันอยู่นะมาช่วยพระหน่อยนะเออมาอยู่ด้านหน้านี้หน่อยนะครับเอาละครับใครที่ได้รับแล้วให้พระท่านสวมคอให้เลยนะให้พระท่านสวมคอให้เลยเราจะได้รู้นะครับว่าร่างกายเรามีสิ่งอะไรแปลกปลอมอยู่ นะครับเอาแกะซองให้หน่อยนะครับเอาใครที่จะเป็นเจ้าภาพบริจาคเอาใบนี้นะครับให้พระที่วัดที่เราไปบริจาคนะครับก็จะได้ทำพิธีให้ เออนะครับทำพิธีนะครับกรวดน้ำนะครับอุทิศบุญกุศลให้อ่ะรับได้เลยนะครับใบนั้นอย่าเอาอ่านะครับใบนั้นเอากลับไปนะครับเพราะต้องไปให้พระท่านสวดให้นะเอาก็เชิญเลยนะครับมาทำให้พี่น้อง อันนี้เอาเก็บไว้กับตัวเราใส่ในขันไว้เอาใครเป็นเจ้าภาพหนึ่งใบมาเอานะครับมีพระประจำวันตั้งอยู่ลงไปด้านล่างนะครับซ้ายมือนะเขาจะมีพระประจำวันตั้งอยู่นะครับเออพาไปไหนนะครับช่วยประชาสัมพันธ์คนที่มาใหม่ทำก็ได้ไม่ทำไม่มีใครบังคับทางวัดไม่ได้ว่าแต่อันนี้นะครับขอร้องเถอะท่านควรที่จะต้องมีเพราะว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว มีอาการเป็นวันสองวันนะครับทานไว้ตัวเองคุณเลยนะเออมอบให้นะครับแล้วเอาเข้าไปมอบให้หลวงพ่อเอาใส่ในพานเลยครับเออเอาพานของใครของมันนะครับ เอาพยายามให้สูงหน่อยนะครับเอาม้วนไปเลยพันไปสามรอบก็อยู่แล้วนะครับเออนะครับคุณพ่อพันไปนะครับม้วนไปตลบขึ้นไปสามรอบ อ่านะครับนี่ครับดูได้เลยนะครับนี่ของแท้นะนี่นะครับเพราะว่าท่านเป็นฤาษีท่านมีตบะนะครับมีวิชาอาคมนะครับซึ่งท่านปฏิบัติมาประมาณสามสิบกว่าปีของแท้นะครับวันนี้เอาก็เชิญนะครับใครจะก็สักอ่าอ่าอีกสักห้านาทีแล้วกันนะเพราะว่าจะได้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับเพราะว่าให้เวลาฤาษีสักนิดหนึ่งสักสิบนาทีอ่ะไปเสร็จแล้วไปครอบกับฤาษีเลยนะเออถ้าเราได้ครอบสองเศียรในคราวเดียวกันนะครับครอบกับพระด้วยอ้าวน้ำมันเมาด้านนี้นะครับคุณแม่มีอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าขวดเองไม่มีแผ่นดวงนะครับเดี๋ยวเอาเอาแผ่นนี้เขียนก่อนนะครับ เพราะว่าใบนี้ เราใช้สำหรับทำพิธี บริจาคโลงศพและทำพิธีให้พระท่านสวดลอยเคราะห์ลอยโศกเพราะว่าทางวัดเราจะบริจาคโลงศพทั้งหมดเก้าใบนะครับยังไม่มีเจ้าภาพเลยนะครับใครที่เอามาถวายกับพระคุณเจ้าด้วยตัวเองเลยนะครับใครที่มีซองที่ทำบุญเจ้าภาพหนึ่งใบท่านจะต้องถว กับพระคุณเจ้าด้วยตัวเองเลยนะ มาถวายกับพระคุณเจ้าด้วยตัวเอง
บนศาลา
พุทธังคงหลังธรรมังนุนะสังฆังคงลูกตีเพชรพงศ์อุทังอโทพุทธังอตีเพชรคงด้วยนะโมพุทธายะ
เออถวายองค์ไหนก็ได้นะเอาเดี๋ยวมาถวายด้านนี้นะเออเพราะว่าพระคุณเจ้าท่านเก็บประคำนะเออแล้วแล้วโยมจะประคำตรงไหนนะครับพระคุณเจ้าเออเอาเดี๋ยวมาให้พ่ออ่ะหลวงพ่อพ่อประคำให้โยมทั้งสองเส้นนะครับอ่ะเดี๋ยวรับประคำไปด้วยนะครับจะได้เอาไปแจกญาติพี่น้องทั้งเส้นหนึ่งนะอ่ะขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับเห็นไหมครับน้ำมันของแท้นะครับที่ท่านหุงมาแล้วนะครับเขาทาเสร็จแล้วบริจาคลงศพนะครับ เหลืออีกท่านเดียวนะครับเหลืออีกสองเม็ดนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับเวลาพระท่านสวดใครที่มีอาการเขาจะเอาประคำไปแช่ในน้ำมนต์นะครับเสร็จแล้วก็พระก็จะไปพรมน้ำมนต์ที่ให้ของที่อยู่ในตัวออกใครที่กินของเหล่านั้นตรงนี้นะครับฝากตัวไว้ให้พระท่านสวดให้สี่เวลาทำแบบวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณคือเอาดวงไปผูกใส่ในน้ำมนต์ให้พระท่านสวดอาอาณา
อ่าเราก็รู้
ส่วนกากยาว่านกากยาเดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวใส่ถุงไว้ให้นะครับนะ
อ่าก็เป็นอริยทรัพย์ อ่าทรัพย์นี้แหละ
เดี๋ยวใส่ถุงไว้ให้นะครับนะ
ก็จะติดตามตัวเราไปอ่าเหมือนเงาตามตัว
ว่านนะครับว่านยากากยานะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปคนละถุงละถุงนะครับแจกให้ฟรีเลยนะครับท่านใดที่บูชาน้ำมันนะครับนะ จะได้ไปบำรุง
เอาหญ้าให้เขากินนะโยมนะ
แก้ปวดแก้เมื่อยกันนะครับ
อ่าเปรียบดังเราให้เลือดให้เนื้อเท้าอ่าหวายวัดโยมก็นำใบนี้กลับไปด้วยอ่าต่อไปญาติโยมจะได้รู้เอ๊ะฉันเคยมาซื้อที่ตาสร้างบารมีให้กับตัวเอง
เลยนะครับบนศาลานะครับนะ เอาตรงนี้เลยก็ได้ครับหยิบเลยครับ ท่านใดที่ต้องการอยากได้วัตถุมงคลฤาษีเดี๋ยวนะครับนะบนศาลานะครับบนสี
อ่าเพราะเป็นทานบารมี บน